ให้น้องรันให้เรือนไหนอ่
อันเรือนไหนดีล่ะ
น้องอยาก
เรือ
า
ได้เรือนไหนล่ะ
นไหนดีล่ะน้องรันอยากอยากได้เรือน
อ่ะ
หยิบเลยน้องรัน
ไหนอะ
โอ้
หยิบเลย
อยากได้เรือนไหนครับน้องรันครับ
โอ้โห
ให้หนูหยิบเหรอ
โอ้โหโอ้ TikTok เลย
เรือนไหนดี
เออสุ่มไหมหรือสุ่มไหมเอามาสุ่มไหมได้เรือนไหนเฮ้ยสุ่ม เอากล่องสุ่มนี่มาเรียงกันแล้วกันสลับดิเอ้ยตื่นเต้นเอ้ยตื่นเต้นได้เขาที่ TikTok
เหรอใช่เหรอ กอง กองกองสุ่มเลยเหรอเอางั้นเหรอ
เออมึงเอาดิเฮ้ย TikTok มึงไม่ไหนก็อยากลง TikTok ด้วยเฮ้ยอุ้ย Fendi ได้เหรอมึงอะไรมันบ้าแบรนด์เนมนะมึงมึงอย่ามันบ้าแบรนด์เนมไหมรันอะมาเอาแล้ว
กองสุ่มนะ
กล่องสุ่มมีมีเอาง่ายรันชอบเรือนไหนหยิบมาก่อน
อยู่ที่ดวงของหนูแล้ว
ใช่อยู่ที่ดวง
อ่ามา
ว่าหนูจะได้ตัวไหน
เอาเรือนถูกมันสักเรือนเดียวพออ่าเรื่องเรื่องเออเมาจะให้นาฬิกาน้องรันให้น้องรันเลือกมาเลยเรือนไหนก็ได้สี่เรือนอ่ะเรือนเรือนแรก
อ่าโอเค แล้วแล้วผมเลือกเรือนถูกเรือนหนึ่งแล้วก็มามาสุ่มงี้เหรอ
มาซุม
อุ้ย
มาซุมแล้วก็ถือแอบกล่องไว้ข้างหลังว่าเลือกกล่องจากใคร
หนู
วันนี้หนูมาพร้อมดวงพี่นิกกี้หนูบอกแล้ว
อ่ะหนูเลือกมามีเรือนอะไรมั่ง
อย่างนี้ดีกว่าเนี่ยนะเลือกเลือกมาแค่หนูเลือกมาสองเรือนใช่ไหมล่ะคุณหนึ่งสองสามไงมันจะได้สามไง
สามคนก็ได้ อ่ะ สามคนก็ได้อ่ะเรือแรกบอยเลือกเรืออะไรให้รัน
ไม่ไอ้นี่รันเลือกใช่ไหมเฟดดี้ใช่ไหมหนู
เป็นดิ หนูยังไม่ได้ขอดูนะ
อ่ะดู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 
กูขอดูด้วย เขาให้ฟรียังขอดูอีกอะดูสิเท่าไหร่ดูสิอ่ารันดูสิ
โอ้ยสวย
สวยมากเลย
อ่านี่อ่า Fendi นะครับจากร้านอะไรนะร้านอะไร
ห้าหมื่นเลยอ่ะ สปอยเมาส์
สปอยเมาส์อ่าโอเค
ปอยเมาส์ค่ะ
Fendi อันนี้พี่ก๊อฟมองนะแบบแพงไปเปล่า
อุ้ย
แอมเมส
ลัน ลัน
รับหยุดก่อน
เอาไหมรันเอาไหม
แสนหก
อ้าวจริงเหรอ
แสนหกแต่เป็นมือสองนะ
เอาไหมรันเอาไหมเอเมส
แต่เป็น
เอาเอาค่ะ
ไม่ปฏิเสธแล้วเนาะ
อุ้ย น่ากลัวมากเลยเด็กคนนี้
เมา
เด็กคนนี้น่ากลัวมาก
มันเวอร์นะมึง
ไม่มีความคิดแบบว่าคิดนิดนึงหรืออะไรอย่างเงี้ย
มันเวอร์อ้าวแสนหก
มันส้ม
มาก่อนไม่โกงนะไม่โกงนะ
เอ๊ะ
เอางั้นเอาอันแพงไว้ที่กูก็ได้
เออ
โอเคโอเค แอบข้างหลัง
นิสัยไม่ดีได้ยัง
ใครจะดูน่าเชื่อถือที่สุดหนอ
เอาวิเคราะห์หน่อยวิเคราะห์หน่อยรัน แป๊บนึงวิเคราะห์ก่อนวิเคราะห์ก่อนวิเคราะห์ก่อนคิด
ดูดีๆดู
พี่สปอย
คิดดีๆนะคิดดีๆนะ
ดีๆดูดีๆก่อน
รันคิดดีๆ
ใจหนูเลือกพี่สปอยแล้ว
ไม่อยากให้หนูร้องไห้นะ
รันดีๆร้องไห้ได้เลยนะ
พี่สปอย
แป๊บนึงรัน
พี่สปอย
ใจเย็นๆรันอย่าเพิ่งโลภบอกว่าวิเคราะห์ก่อน
น้องรันน้องรันคิดคิดดีๆก่อน
วิเคราะห์ก่อน
มองหน้าพี่ใหม่ลูกแล้วดูใหม่ลูก
รันวิเคราะห์ก่อนคิดว่าเรือนถูกสุดอยู่ที่ใครวิเคราะห์ก่อนเล่นเกมอ่ะ
เอาวิเคราะห์คิดว่าตอนนี้ใครถือเรือนถูกสุดอยู่
ถูกสุดอยู่อยู่ที่ใครเพราะอะไร
พี่นิกกี้ ชอบแกล้งอ่ะ
อ่าคิดว่าพี่ชอบแกล้งถือถูกสุดแล้วคิดว่า Fendi อยู่ที่ใคร
พี่เมา
ก็คือถ้าพี่เมาส์นี่ก็คือกลางๆแน่ได้ Fendi แน่นอนใช่ไหม
ให้หลอกหวังให้ตอนนี้เริ่มคิดเปลี่ยนใจเนี่ยไม่เอาไหนหลับตาใหม่
ร้องไห้ได้เลยนะรัน
ร้องเลยนะ
ร้องแน่
กรี๊ดเลยนะ
เอาเลือก คุณเรียกชื่อเลยคุณเรียกชื่อเลยหันหลังแล้วเรียกชื่อเลย
หันหลังมาหันหลังมา
เอา เอาง่ายๆคุณเลือกมามีเรือนละ เจ็ดพัน ห้าหมื่นและแสนหก
หันหลังมา
เจ็ดพัน ห้าหมื่นและแสนหกคุณเลือกมาคิดว่าใครหวังดีกับคุณคุณเลือกมา
ห้าหมื่นและแสนหก
พี่นิกกี้
ไม่รู้เลือกมา
ไม่เอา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 
อุ้ยเลือกยากเลยอ่ะเลือกยากเลย
เลือกยากเลยทีเนี้ยหนักเลย
แบบ อุ้ยหนักเลยฮะ
ให้ทีเดียวนะใช่ไหมเมาให้ทีเดียวรันนี่
ทีเดียวทีเดียวเลย จะไม่มีการตัดต่อ
ให้ทีเดียวไม่มีการตัดต่อ
คุณจะเห็นเลยว่าภาพจะไม่มีการตัดปุ๊บออกไม่มี
อ้าวไม่หรอก
มันจะมันจะลองเทค
ทีเดียวเลยแล้วแต่เลือกเลย
เลือกมาสองคนแล้วเนี่ย
หรือเลือกตัดออกก่อนไหมคนหนึ่งว่าตัดใครก่อน
ตัดไหม ตัดแล้วจะหยิบ
อ่าแล้วจะหยิบไปโชว์เออ
แล้วหยิบไปโชว์เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะเอาตัดตัดมาแล้วแล้วตัดมา
อ่า อ่าตัดใครตัดใครก่อน
ตัดเลยตัดเลย ตัดใครก่อน
พี่เมา
อ่าตัดเมาส์ก่อนนะ
อุ้ยแต่กับผมเหรอ
อือฮะ
อ้าวตัดเมาส์เมาส์ถือเรือนอะไรอยู่ อ่า
เก่งจังวะ เก่ง
อ่า
รู้แล้วรู้แล้ว
จังวะ
อยู่ตรงนี้ก่อน
อ่ามาแล้วมองมอง
ไปออกไป เอา
อ่ามอง
เรื่องพี่สปอย
อ๋อ
อ่าตกลงเลือกใคร
ออกใครเลือกใครออก
พี่สปอย
เลือกสปอยนะ อ่าชูพร้อมกันนะ
เอ้ยไม่เอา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 เลือกพี่นิกกี้ดีกว่า
ไม่เอารันเอาดีๆเลือกมา
เลือกพี่นิกกี้
รันเลือกเลย
เลือกพี่นิกกี้ค่ะ
ออกใช่ไหม
เอาค่ะ
อ๋อเลือก
เอานาฬิกาอย่าบอกว่าเอากูสิ
เลือกพี่นิกกี้ที่ซ่อนนาฬิกาไว้ค่ะ
แน่ใจนะ
ชัวร์นะ
ชัวร์
แอบมองกล่องยังยัง
ยัง
ให้คิดอีกทีหนึ่ง
พี่นิกกี้นั่นแหละ
เอาแล้วแต่นะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เอามา เอามา
สาม
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง ไปบอย
เอาอย่าง
โอ้
ให้ตายเถอะ
แกล้งหนูปะเนี่ยแกล้งปะเนี่ยแกล้งปะเนี่ย
ไม่ได้แกล้งก็ก็ตามนี้เลยอ่ะ
จริงเหรอ จริงเหรอ
ก็ตามนี้เลยอ่ะโอ้
โห ไปทำงานให้พี่เขาด้วยนะ
ย
กล่องส้ม
ตายแล้ว
เท่าไหร่นะราคา
แสนหก
กล่องส้ม
แสนหกหมื่น
ร้องไห้แล้ว
แสนหกหมื่นอ่ะ
โอ้โห
แสนหกหมื่นเดี๋ยวนะ
แล้วเปิดมาข้างในเป็นรีบอก
เปิดเปิดมาเป็นเป็นเรือนสี่พันกว่าบาท
เยี่ยนะ
ใช่
ฮาจัดเลยนะแล้วเอเบสไปอยู่ในนั้น ไอ้ยาจัด
สับเปลี่ยนเหรอพี่นิกกี้โอ้
ไม่ไม่ไม่เรือนนี้แหละ
โอ้โห บอยด่ากู